ถ้ามีลูกน้องให้เขาตัด 100% ไปเลย
ไม่ใช่อยากข้าม
ทุเรียนเล็กอ่ะถ้ามันจำเป็นจริงๆนะพ่นเฉพาะโคนรัศมี ปีหนึ่งผมให้ไม่เกิน2 ครั้งยาฆ่าหญ้ากลูโฟซิเนตถ้าเราถอนต้นทุเรียนก็จะทรุดการถอนหญ้าถ้าทุเรียนเล็กทรุดนะเพราะทำลายระบบรากไงเพราะรากหญ้ารากวัชพืชมันรุนแรงกว่าไง
อ๋อ
มันก็ทำให้รากที่เขากำลังอยู่ปกติเกิดอาการชอกช้ำไง
ครับ มันไปทำให้รากมีปัญหาด้วย
เพราะนั้น
ครับ
ถ้าไม่ไหวจริงก็ผมให้ปี2 ครั้งพอแล้วเหลือจากนั้นตัดเอาฮะรัศมี
ทรงพุ่ม
เลยทรงพุ่มมาประมาณสักเมตรครึ่งเมตรอย่างเงี้ยได้
โอ้ย
ผม
โกรธอยู่จะเอา
ไม่ได้พูดเอาฮานะ
เขาจะเอา7
ขา
ผมไม่ได้พูดเอาฮานะ
เมตรผมบอกว่าเอา 10 เมตร
โอ้ยถ้า 7เมตรอะที
ห่างอะรวยฮะ
อ๋อเหรอคะ
พูดแบบกำปั้นทุบดินเลยบอกว่าห่างอะรวย
ต่อไปปัญหาเยอะใช่ไหมครับ
โอเคค่ะ
เพราะผมเคยถีแล้วผมเจ๊งไง
โอ้เปล่านะนึกว่าจะเอา 8
คือตอน 3 4 5 ปีแสงเขาได้แต่ถ้าเลยจากนั้น7
ครับ
8 9 10แสงจะไม่ได้
แสงไม่ลง
พอแสงไม่ลงปั๊บเน่าดินสวยกับดินดีคนละชนิดกันนะ
ครับ อันนี้อินทรีย์วัตถุไม่ได้เยอะแต่ว่าโครงสร้างดินแบบสวย
คืองี้ ถึงแม้แต่อินทรีย์วัตถุอาจจะยังไม่เยอะเพราะว่าเป็นสวนยางมาก่อนเพราะว่าคนปลูกยางไม่มีใครเอาอินทรีย์วัตถุไปใส่อยู่แล้ว
ครับ ใช่ใช่ครับ
แต่ด้วยโครงสร้างอย่างนี้นะ
ครับ
ถ้ามันมีอาหารที่เราเติมเข้าไปอ่ะมันจะทำให้พืชอ่ะตอบสนองได้ดีกว่าดินชนิดดินทรายแบบบ้านผมนี่ เนี่ยของผมดินเดิมคือดินแบบนี้ทรายเม็ดเล็กเม็ดละเอียดนี่แบบเนี้ย
ครับ
ซึ่งไม่มีประจุไฟฟ้าใส่ปุ๋ยไปฝนตกมาแรงๆก็ลงอ่าวไทยหมดมันจะไม่ยึดไม่ตรึงเพราะว่าประจุไฟฟ้าดินทรายจะไม่มีเลยลูกรังอ่ะมันตรึง
ลัง ลูกรังหน้าเขา
มันจะตรึงปุ๋ยดินลูกรังเนี่ย คือดินเหนียวนิดๆนะพอดินเหนียวจะซับปุ๋ยได้ดีใช่ไหมแล้วมันมีเม็ดกรวด
พอ
ขุดไปปึกเนี่ยเราคิดว่าแข็งความรู้สึกเราขุดไม่เข้าเนี่ยตอนแรงๆแห้งเนี่ยอุ้ยคุณว่าดินฉันร่วนดีเหรอก็เนี่ยฉันขุดไม่ลงเนี่ยแต่พืชเขาไม่ได้แข็งกับเรานะเพราะเขามีลูกกรวดไงเขามีค้ำยันมีโพรงไงแต่เวลาขุดโอเคแข็งจริงเพราะว่าเจาะไปสัมผัสกับเม็ดกรวดเม็ดหิน
ใช่ ใช่ได้ ครับ ครับ
แต่รากช้อนชัยได้เพราะมีโพรง
ใช่
พอมีรูเปิด
มีราก
นะครับ NPK หรือว่าธาตุอาหารรองเสริมอยู่ในนั้นแหละ
อืม
ฟอสเฟตฟอสฟอรัสอยู่ในนั้นแหละ
ครับเพราะดู
ทำไมถึงคิดว่าดินเราไม่มีธาตุอาหารหรือเอาไปตรวจ เอาไปตรวจแล้วใช่ไหมผลวิเคราะห์ออกมาค่า
แล้วไปตรวจแล้ว
สารอาหารต่ำๆเหรอ
อ๋อ
ส่งตรวจกรมพัฒนาที่ดินอินทรีย์วัตถุถึง 1% ไหม
อินทรีย์อย่างเดียวก็ไม่ได้เหรอคะ
ครับ อินทรีย์อย่างเดียวธาตุอาหารต่ำอินทรีย์อย่างเดียวถ้าเราทำแล้วหวังผลในเชิงพาณิชย์ผมว่ามันจะไม่ตอบโจทย์เท่าที่ทุเรียนเล็กก็ใช้เป็น สลับตัวหน้าสูงบ้างอินทรีย์เคมีแตกใบอ่อน1 ครั้งใส่ครั้งเดียวพอนะทำแบบใจเย็นๆดีกว่ามันต้องทำให้มันแตกพร้อมกันทั้งแปลงดีกว่า
บวกกับไม่อินทรีย์เคมีสลับกับ
อืม
ทุเรียนทำได้นะ
ครับ
ไอทีไม่เดี๋ยวพอฝนลงปั๊บเนี่ยเราจัดการปรับโครงสร้างโดยการตัดแต่งกิ่งสักครั้งหนึ่งเนี่ยทุเรียนจะกลับมาแตกพร้อมกันเลยนะคือถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่งเลยแล้วเราปล่อยแบบธรรมชาติ พอถึงเวลาออกดอกออกลูกเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นการทำงานยากมาก
แต่ง
แสงมันจะไม่เข้าลงโคน
แต่งกิ่งนี่
แตกใบอ่อน2 ครั้งเนี่ยมันแตกได้แล้วนะ
เหรอครับ
เหรอ
<laughs> แต่แต่งเล็กๆและเป็นสิ่งสำคัญมากชาวสวนนั้นควรเรียนรู้ศึกษาเรื่องการตัดแต่งกิ่ง อันดับต้นๆของการจัดการเลยด้วยซ้ำไป
อื
เพราะมีหลายคนแล้วปล่อย ยาวไป5 6 7 ปีไปนู่นแล้วทีเนี้ย ทำงานยากออกดอกก็ยากโคนเน่าก็ง่ายแต่ตอนเนี้ยดอกไปก่อนหนึ่งให้ฝนลงก่อนในกำลัง40องศาอย่างนี้อย่าเพิ่งไปทำอะไรกำลังวิกฤต การตัดคือการกระตุ้น ตัดคือการกระตุ้น ในสรีระของพืชการตัดคือการ กระตุ้นให้ฮอร์โมนในฝั่งเจริญเติบโตเนี่ย พวกออกซินพวกจิบเบอเรลลิกเขาจะเคลื่อนไปตามรอยตัดจุดเจริญของเขา
ออกดีนะ
สิ่งที่เราจะต้องบริหารในอนาคตเนี่ย คือการบริหารแสงแดดมันฆ่าเชื้อราปฏิปักษ์ต่อต้นทุเรียนปัญหาที่ถกเถียงกันมา 30-40 ปีตลอดชีวิตการทำสวนของผมที่ยังเถียงกันอยู่ไม่จบคือปัญหารากลำต้นเน่า และเนี่ยแหละคือทาง ทำแล้วล้มเหลวก็คือปัญหาต้นตาย มันเป็นการล้มเหลวอันดับต้นๆ กว่าเรื่อง ออกดอกไม่ดก
ครับ
กว่าเรื่องออกปีเว้นปี